นี่ครับ โอ้โห โอ้โห ทางขึ้น อ๋อ โอ้โหสวยมาก พระ
เดี๋ยวเราจะไปวัดวรัญญาก่อนนะครับผม หลังจาก ขึ้นภูแล้วนะครับผม ที่นี้ก็จะเป็นจุดที่ใกล้ๆกันนะ วัดวรัญญา เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับ แต่เห็นข้างบนนี่สวยมากนะครับผม เห็นแวบๆหนึ่ง อื้อหือ
ตอนนี้เราก็ เข้ามายังวัดวรัญญานะครับ เป็นวัดโบสถ์ ไม้ที่สวยมากนะครับ นี่ครับ โอ้โห สวยจริงนะพี่น้องสวยจริง โอ้โห อืม นี่ฮะ ฝั่งที่เป็น โบสถ์องค์ประธานครับผม ก็จะมี รูปของในหลวงอยู่นะฮะ แล้วก็สมเด็จย่านะครับอยู่ฝั่งด้านนี้ ครับนี่ก็รอเก้าครับ ตั้งแต่ท่านยังทรงพระหนวดอยู่นะฮะ ยังมีข้างหลังอีกนะครับผม เนี่ย โอ้โหสุดจริงนะครับ ยังไม่หมดนะครับ โอ้โหนี่ฮะ อลังการมากนะฮะ โอ้โห มีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับ มา ดูข้างหลังครับผมวิวข้างหลัง โอ้โห สวยจริงคุณผู้ชม สุด โอ้โหดูสิครับ นี่ทางไปข้างหลังนะครับ โอ้โห จำลองเป็นแบบอย่างสวยเลยจำลองเหมือนของจริงนะผมเหมือนถ้ำเลยอ่ะ โอ้โหสวยสวย สวยจริง เกือบพลาดนะผู้ชม โอ้โห ดีนะ แวะเข้ามา เห็นแล้วแวะเข้ามาแล้วโอ้โหเห็นโอ้โหใช่เลย สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะครับผมว่า มีอะไรอีก นี่ครับ มีข้างหลังนะครับ โอ้กำลังสร้างอยู่นะครับ กำลังสร้างอยู่ โอ้โหดูวิวข้างหลังนะครับผมโอ้โห สวยจริง เดี๋ยวไปกันต่อนะครับผู้ชม ช่วงนี้กำลังสร้างอยู่นะครับผมทางขึ้นไปไม่ได้ น่าจะมีแต่ข้างบนอีกนะฮะ เรา หลังจากมาจากฝั่งโน้นนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะ เดินทาง ไปจุดอื่นกันต่อนะครับ ว่าแต่สวยมากผมวัดกำลังสร้างอยู่นะ ถ้าสร้างเสร็จน่าจะอลังการกว่านี้นะ เหลือจุดนี้ยังไม่ได้เข้านะครับผม โอ้ โอ้สวยมาก พระหยกนะครับจากไหว้พระเสร็จนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางไป จุดอื่นกันต่อนะครับ โอ้โหสวยมาก ดูวิวสิท่านผู้ชม โอ้โห เสียอย่างเดียวครับทำกำแพงสูงเกิน นะครับ สวยจริงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อนะครับผม เดี๋ยวจะไปทันนะครับผมเพราะว่ามีที่เที่ยวเยอะในแผนวันนี้นะครับผม ไป เตรียมตัวเรา ไปเจอกันต่อนะครับ
หลังจากเราลงจาก วัด วัดอะไรนะวัด วรัญญานะครับผม เดี๋ยวเราจะไปนู่นต่อเลยครับผม จากนี้ไปก็ประมาณ ห้าสิบกว่ากิโลนะครับผม เวลานี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับผมไปเดินทางไปด้วยกันนะครับผมท่านผู้ชม อืมเส้นทางนี้เหมือนจะเคยมาเลยนะเคยผ่านนะครับผม ไปเดินทางกันต่อนะครับ ยาว